สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็จะ 6 โมงแล้วครับ มื้อนี้ผมต่อท่อเพื่อที่จะไปใส่โคกปลูกทุเรียนครับ แต่ขุดดิน ได้เหยื่อไส้เดือนมาครับผม ได้เหยื่อไส้เดือนมา ก็เลยสิมาใส่สองหมายเดิมครับ หมายนี้ที่ หมายแรกที่ใส่สามหลัง ที่มันดึงหายไปหลังหนึ่งครับ สิมาแก้มือว่ามันสิอยู่บ่ครับ เดี๋ยวเวลามันด้น ขอเวลาใส่ครับ ใส่อยู่นี่สามหลังคือเก่าครับ ใส่อยู่หมายนี่ หมายนี่สามหลังครับ เดี๋ยวขอเวลาใส่ครับผม ใส่ไปแล้วหลังหนึ่งครับ ใส่แล้วหลังหนึ่ง ใส่อีกสองหลังครับผม ใส่สามหลังแล้วเรียบร้อยครับผม ไปเบิ่งหมายที่สองครับผม ว่าสิไปหมายที่สองครับ ย่างผ่านมา มาพ้อหมายนี่ครับ ใส่หมายนี่ก่อนครับ ใส่หมายนี่จักสามหลังครับผม ใส่หมายนี่จักสามหลังครับ ใส่หมายนี่สามหลัง สิหมานบ่น้อครับ รอบที่แล้วที่ใส่ไป 13 หลัง หมานอยู่ตัวเดียวครับผม ลองเบิ่งรอบนี้ว่าสิหมานจักโตครับผม เอ้า เหลือสองหลังครับ ขอเวลาใส่สองหลังครับผม ใส่เรียบร้อยครับผม หมายนี้ใส่อีกสามหลังครับผม เรียบร้อยครับ แต่อิหยังดึงครับผม เดี๋ยวผมให้เบิ่งครับ ว่าเพิ่งใส่ไปหันครับ แต่ดึงๆ อยู่แต่ยังทันติดครับ ผมถือว่ากำลังมาตอดครับผม เดี๋ยวผมจะหันไปให้เบิ่งครับ หลังนี้แหละครับ อันที่ว่าหันมันดึงๆ ครับผม โอ้ เวลามาเบิ่งคือจั่งเงียบๆ ครับ ว่าหันดึงสองเทื่อครับผม อ้าว เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งใหม่ครับผม เฮาไปเบิ่ง ไปเบิ่งครับ เฮาไปใส่อีกหมายหนึ่งครับผม ไปครับผม เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งว่าอิหยังกินครับผม โอ้ หมายนี้มาถึงแล้วครับผม หมายนี้มาถึงแล้ว หมายนี้มีอยู่หกหลังครับ เบ็ดรอบนี้มี 12 หลังครับ รอบที่แล้วมันดึงเสียไปหลังหนึ่งครับผม หมายนี้ใส่หกหลังครับ หลังนี้ใส่เหยื่อด้วงครับ ขุดดินได้มาตัวหนึ่งครับผม ก็เลยลองใส่เหยื่อด้วงเบิ่งครับ ขอเวลาลงไปใส่ครับผม เหลืออีกห้าหลังครับผม ไปเบิ่งกันครับ เอา ใส่นี่แหละครับ ห้าหลังครับผม อุ้ย ใส่ห้าหลังครับ เอ้า มันขึ้นยากลงยากครับ เหลืออยู่สี่หลังครับ เอา ผมขอเวลาไปใส่สี่หลังครับผม เดี๋ยวค่อยเบิ่งกันครับผม นี่หลังที่ 12 หลังสุดท้ายครับผม มาใส่หม่องที่น้ำน้อยๆ ครับ ตอนนี้น้ำบ่มีแล้วครับผม มาใส่หม่องที่เคยใส่ ไอ้ที่ใส่เบ็ดขวดนะครับผม มันกินบ่อยู่ อาจจะเป็นเอี่ยนครับ ก็เลยลองมาเสียบลอยๆ ไว้เบิ่งครับว่าสิมีเอี่ยนขึ้นมากินบ่ครับ ใส่แบบบ่มีน้ำนี่แหละครับผม ค่อยมาลุ้นกันครับว่าเบ็ด 12 หลังนี่สิหมานจักโตครับผม เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันครับผม ใส่ลงไปว่าหั่นครับ สงสัยเอี่ยนครับ กินแล้วครับ กินแล้วครับ สงสัยเอี่ยนครับ บ่ฮู้ว่าอยู่ยังครับ นี่ครับ ที่มันดึงอยู่นี่ครับ นี่เห็นบ่ครับ ดึงอยู่นี่ครับ น่าจะเป็นเอี่ยนครับผม น่าจะเป็นเอี่ยนครับ เดี๋ยวมาเบิ่งครับว่าอยู่บ่ นี่มันกินครับ โอ้ ดึงครับ โอ้ น่าจะบ่อยู่ครับ โอ้ย มันสู้ครับ มันสู้ ยังได้สิดึงขึ้นได้เนาะครับ ฮากไม้หลาย โอ้ อยู่เด้อ อยู่ อยู่เด้อ โอ้ นี่ครับ โอ้โห หมานแล้วตัวหนึ่งครับผม นี่ครับผม หมานเอี่ยนตัวหนึ่งครับผม หมานเอี่ยนตัวหนึ่งครับ โอ้ ใส่บักหลายเทื่อ เพิ่งมาถืกเทื่อนี้ครับผม ใส่เรียบร้อยครับผม ก็กลับไปเบิ่งครับว่า ย่างกลับว่าหมานบ่ครับผม ย่างไปเบิ่ง จะได้ครับ หมานเอี่ยนตัวหนึ่งแล้วครับผม แต่ผมมีฮอยอิหยังบ่ฮู้ครับ อยู่ในผักบุ้ง สิให้เบิ่งครับว่ามันเป็นฮอยอิหยังครับ ฮอยใหญ่แฮงครับผม นี่ครับ ฮอยครับผม อยู่บนผักบุ้งครับผม เป็นร่องเป็นรอยเลยครับผม บ่ฮู้รอยอิหยัง คือรอยงูหรือรอยตัวเงินตัวทองครับผม ไปย่างกลับครับผม ไปเบิ่งเบ็ดกันครับผม ครับ ปลายเบ็ดเปียกเลยครับ แต่บ่อยู่ครับผม คาดว่าบ่อยู่ครับ ปลายเบ็ดเปียก โอ้ ปลายเบ็ดเปียกเลยครับ ดึง ไปเบิ่งครับผม ผมไปยามเบ็ดกันครับผม ยามเบ็ด 12 หลังครับ ไปเบิ่งว่ามันหมานบ่ครับผม ไปครับผม ไปยามหมายแรกกันครับผม สามหลัง จะหมานบ่ครับ หมายแรกสามหลังครับผม โอ้ย โอ้ เอาวันก่อนครับ สามหลังหมายแรกครับผม หลังแรกครับผม โอ้ คือยังอยู่ซื่อๆ เนาะครับ คือยังเงียบๆ โอ้ เหยื่อเหลือครับ หลังแรก ไปหลังสองกันครับผม หลังสองครับ โอ้ คือยังเงียบๆ เนาะ เบิ่งครับว่าเหยื่อเบิดยังครับ โอ้ ขอตั้งกล้องก่อนครับ ว้าว อยู่ซื่อปลาตัวครับ โอ้ยครับ โอ้ โอ้ย โอ้ ครับผม มาทันพอดีครับ หลุดครับผม หลุดจากเบ็ด โอ้โห หมานแล้วครับตัวหนึ่งครับผม หมานแล้วครับ อ้าว ขอเก็บก่อนครับผม ขอใส่เหยื่อก่อนครับผม นี่หลังสามครับผม โอ้ ปลายเบ็ดเปียกเลยครับผม ปลายเบ็ดเปียกเลย คือยังอยู่ซื่อๆ ครับ เบิ่งครับว่าอยู่หรือบ่อยู่ครับ โอ้ย เดี๋ยวสิล้มครับ โอ้ น่าสิบ่อยู่ครับ โอ้ บ่อยู่ครับ โอ้ ปลาครับ เหยื่อเบิดครับ คันเบ็ดเปียกเลยครับ โอ้ย ขอเหยื่อก่อนครับ โอ้ บ่อยู่ครับ มาบ่ทันครับ ดีนะโตหัน นี่ครับ ทันอยู่ครับ โอ้ ใส่ไปครับ ใส่ลงไปแล้วครับ อ้าว ไม้นี่สามหลัง หมานตัวหนึ่งครับ ไปเบิ่งอีกไม้ครับผม เบิ่งครับ ไม้นี่ครับ หกหลังครับ โอ้ย ผมเครือครับ เบิ่งครับ โอ้ เหยื่อเหลือบ่ โอ้ เหยื่อยังเหลือครับ อู้ ใส่ไปคือเก่าครับ ไปครับ เบิ่งหลังต่อไปครับผม หลังนี่ก็เหยื่อเหลือครับ หลังนี้เหยื่อเหลือครับ โอ้ มื้อนี้คือยังบ่มีหยังมากินเนาะครับ เบิ่งหลังต่อไปครับ โอ้ย นี่หลังสุดท้ายครับ โอ้ แนมลงไป อยู่ซื่อๆ ครับ โอ้ บ่หมานครับ ค่ำนี้หมานอยู่ตัวเดียวครับผม แล้วก็ 12 หลังครับ หัวค่ำได้เอี่ยนตัวหนึ่ง มายามตอนกลางคืนครับผม ได้ปลาตัวหนึ่งครับ แล้วก็ย่างกลับครับผม ย่างกลับบ้านครับ ย่างไปนำ เบิ่งไปนำครับผม ขากลับครับ ครับผม เบ็ด 12 หลัง มายามตอนกลางคืน ได้ตัวเดียวครับ หมานตัวเดียวครับ นี่หมานตัวเดียวครับ เฮ้ย ช้างลงมาครับ เสียงคนจุดประทัด เอา ตอนกลางคืนนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ ค่อยมาลุ้นอีกเทื่อนึงครับผม มื้ออื่นเช้าครับ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันครับ ว่าหมานบ่หมานครับผม มื้ออื่นเช้าครับผม สวัสดีครับผม ไปยามเบ็ดกันครับผม ตอนเช้าครับ โอ้ เจ็บคอครับ ไปยามเบ็ดกันครับผม ตอนเช้าครับ นี่หมายแรกครับผม หมายแรกสามหลังครับ โอ้ เบิ่งหลังแรกครับผม บ่อยู่ครับ บ่อยู่ ไปเบิ่งหลังต่อไปครับ เบิ่งหลังนี้ครับผม หลังนี้มีอาการครับผม หลังนี้ครับ มีอาการครับ นี่ เบิ่งครับ หลังนี้มีอาการครับ เบิ่งครับ ว่าอยู่บ่ครับผม โอ้ย โอ้ย หมานครับ หมาน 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 โอ้ บักใหญ่เลยครับผม ใหญ่เลยครับผม โอ้ย อ้าว ขอเก็บก่อนครับผม ไปครับ ไปเบิ่งอีกหมายหนึ่งครับผม หลังนี้ปลายเบ็ดกะเปียกครับ โอ้ ปลายเบ็ดเปียกน่าสิบ่อยู่ครับ อยู่ซื่อๆ อยู่ โอ้ อ๋อครับ ขอเก็บเบ็ดก่อนครับผม มาเบิ่งหลังที่มันถืกเอี่ยนอีกเทื่อหนึ่งครับผม ว่ามันสิมี ในฮูนี่สิมีจัก โอ้ย โทษ เบ็ด โอ้ มีอีกตัวหนึ่งครับ อ้าว ถืกอีกตัวหนึ่งครับผม ได้อีกตัวหนึ่งครับ โอ้ ฮูนี่มันสงสัยว่ามีหลายโตครับ เอี่ยนครับ นี่ ตัวนี้ก็ถืกอีกตัวหนึ่งครับ บางตอนใส่วานก็ ตอนใส่ก็ถืกตัวหนึ่งครับ ตอนนี้ก็ถืกอีกตัวหนึ่งครับผม เอาครับ ขอเก็บก่อนครับผม โอ้ย ดินครับ หลังนี้ครับ โอ้ อยู่บ่ครับ โอ้ บ่อยู่ครับ บ่อยู่ บ่อยู่ บ่อยู่ครับ ไปเบิ่งหลังต่อไปครับผม ขอเก็บเบ็ดก่อนครับ ครับผม ยามกู้เบ็ดเรียบร้อยครับผม กับ 12 หลัง ตอนเช้านี่หมานอยู่สองตัวครับ ปลาช่อนตัวหนึ่ง หรือปลาไหลตัวหนึ่งครับผม นี่ครับ เฮ้ย ใหญ่เลยครับผม ใหญ่เลยครับ อุ้ย เจ็บมือครับ ตอนเช้านี่หมานอยู่สองตัวครับ แล้วก็เมื่อคืนตัวหนึ่งครับ ตอนเวลาใส่เอียนตัวหนึ่งครับ รวมเป็นสี่ตัวครับ ในเบ็ด 12 หลังครับผม อ้าว คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหล้วครับผม จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง คอยติดตามครับผม ว่าสิถ่ายทำคลิปหยังให้เบิ่งครับผม จั่งใดก็อย่าลืมติดตามด้วยครับผม บ่าวสิงห์หนองหมื่นครับ คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับผม เตรียมตัวไปเฮ็ดงานครับผม